สวัสดีครับ ไม่ได้คุยกันสักหลายวันนะครับติดภารกิจบ้างอะไรบ้าง วันนี้ ตั้งใจจะมาคุยกับทุกๆท่านนะครับเพราะว่า ถือว่าเป็นวันสำคัญนะ โดยเฉพาะยิ่งสำหรับประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศไทย เมื่อสิบปีที่แล้วเวลาราวๆนี้ครับผมจำได้ ผมคนหนึ่งอะ เหมือนกับคนไทยจำนวนมากที่ กำลังสับสนกำลังเช็คข่าวกำลังโทรศัพท์ถามนู่นนั่นนี่ ว่า ตกลงเกิดอะไรขึ้น มันมีความคืบหน้ามันมีความชัดเจนเรื่องการยึดอำนาจกันมาตั้งแต่หัวค่ำครับ คืนสิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยนะฮะ แต่ว่า เรายังมีความรู้สึกว่ามันยังเกิดขึ้นได้อีกเหรอ คือหลังจากเหตุการณ์พฤษภาธมิฬปีสามห้าซึ่ง คณะผู้มีผู้ยึดอำนาจคือคณะรสช.เนี่ยนะครับเขา ถูกปฏิเสธโดยประชาชนแล้วก็เกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เนี่ย ไม่มีใครคิดนะครับว่า ประเทศไทยจะมีการยึดอำนาจอีก หลังเหตุการณ์พฤษภาธมิฬผมได้ยินคนหลายคนพูดว่า หวัง และเชื่อ ว่ายึดอำนาจครั้งนั้นจะเป็นครั้งสุดท้าย เวลาผ่านไปสิบสี่ปี กลับมาเกิด การยึดอำนาจอีกทีหนึ่ง ที่น่าตกใจและเจ็บปวดไปพร้อมๆกันก็คือว่า ไอ้กลุ่มคนที่เคยต้านรัฐประหารเมื่อปีปีสามห้า กลุ่มคนที่เคยเรียกร้องเหลือเกินว่าขอให้ รัฐประหารครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้ายนี่นะครับ เป็นพวกที่พยายามจะสร้างเงื่อนไขสร้างคำอธิบายที่ชอบธรรม ให้กับการรัฐประหารแล้วก็ สนับสนุน แล้วก็ไปทำงานร่วม แล้วก็คอยปกป้องคอยอธิบายความ ให้กับคณะรัฐประหารอยู่ตลอดเวลา ตกใจและเจ็บปวดหนักยิ่งกว่าก็คือ ผ่านไป เกือบเกือบสิบปีนับจากสิบเก้ากันยายนสี่เก้านี่นะฮะ ยี่สิบสองพฤษภาคมห้าเจ็ดคนกลุ่มเดียวกันเนี่ยครับก็มาทำอย่างเดิม สร้างเงื่อนไขสร้างประเด็นสร้างความชอบธรรม แล้วก็เข้าไปทำงาน กับคณะรัฐประหาร ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยครับ มันเกิดขึ้นในประเทศไทยท่ามกลางสายตาของชาวโลก ไม่มีใคร ไม่รู้สถานการณ์ในประเทศไทยนะครับ เจ้าหน้าที่ทางการทูต แต่ละคณะแต่ละประเทศ ที่ได้มีการประสานงานกันที่ได้มาสนทนากันด้วยนี่ เขาเข้าใจดีฮะเข้าใจลึกด้วยคำถามแต่ละคำถามนี่มันสะท้อนอธิบายเลยว่า เขารู้ ว่าเกิดอะไรขึ้น ทีนี้ มีคนพูดกันเยอะนะครับตั้งเวทีถกอภิปรายกันก็พอสมควร ว่า ตกลงสิบปีผ่านมาเนี่ยนะครับจากสิบเก้ากันยาสี่เก้าจนถึงสิบเก้ากันยาปีนี้นี่ ตกลงประเทศไทยอยู่ตรงไหน เราหยุดนิ่งอยู่กับที่เราถอยหลังหรือเราเดินหน้าหรือเราตกลงคูข้างทางไปแล้วหรือยังไง นะ ส่วนตัวผมนี่ผมก็เชื่อไปทางว่าเราถอยหลังนั่นแหละครับไม่มีอะไรซับซ้อนอ่ะ เพราะว่าสังคมโลกมันเดินหน้าตลอดเวลาไงครับ ทีนี้ เมื่อสังคมโลกมันเดินหน้าตลอดเวลาแล้วเดินเร็วด้วย แค่ใครซอยเท้าอยู่กับที่ก็เท่ากับถูกทิ้งไว้ข้างหลังแล้ว แต่ของเราแน่กว่านั้นไงครับเราไม่ใช่แค่ซอยเท้าอยู่กับที่นะ เราเต้น moonwalk แบบไมเคิลแจ็คสันด้วยนะครับคือค่อยๆถอยถอยถอยมา มีคนบางกลุ่มคงพยายามเชื่อว่า เขาสามารถจะหยุดประเทศไว้นิ่งๆได้ หรือดึงให้ถอยหลังก็ได้ตามที่ต้องการ นับจากนี้ต่อไปอีกห้าปีหรือกระทั่งยี่สิบปี ประเทศนี้จะต้องเป็นไปอย่างที่เขาวางไว้ บางคนเชื่อแบบนั้นนะครับ แต่ผมเนี่ยมีความเชื่อที่แตกต่าง สำหรับผมเนี่ยนะครับ ประเทศคือประชาชน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมองสถานการณ์ภาพรวมของประเทศ มันต้องดูประชาชนก่อนเป็นตัวตั้ง ผมว่าวันนี้เนี่ยประชาชนจำนวนมากและมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเขาเดินไปข้างหน้าตลอดเวลาแล้วเขาเดินไปไกลแล้วด้วย และผมยังเชื่ออยู่ว่า ผู้มีอำนาจ หลายๆท่านเนี่ยนะครับ ท่านไม่เข้าใจประชาชนหรอก คือท่านนึกว่า เอาละคนไทยอย่างนั้นอย่างนี้เป็นคนที่ท่านอธิบายได้เป็นคนที่ต้องเชื่อท่านตลอดเวลาเป็นคนที่ รับหรือมีความสุขกับสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยนะฮะ ผมว่าในหัวใจในความรู้สึกนึกคิดเนี่ย มันมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้น เป็นแต่เพียงว่า วันนี้ประชาชนจำนวนมากอาจจะเห็นตรงกันว่าไม่มีประโยชน์ที่จะขยับตัวอะไรให้มากความ ไม่มีประโยชน์ที่จะ ไปแสดงบทบาทอะไร ให้เกิดการเผชิญหน้ากันระหว่างผู้มีอำนาจเพราะว่าสถานการณ์นี้ มันไม่ใช่สถานการณ์เปลี่ยนรัฐบาล ดังนั้น สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย มันทำให้ประชาชนเนี่ยนะครับ เรียนรู้ และทำความเข้าใจ ว่าปัญหาทางการเมืองที่เกิดความขัดแย้งกันอยู่เนี่ยมันคืออะไร และผมว่าเขาคิดเองได้ด้วยนะ ว่าเมื่อไหร่ควรเดินเมื่อไหร่ควรก้าวยาวๆหรือเมื่อไหร่ควรวิ่งอย่างเร็วไปข้างหน้า และเมื่อไหร่ ควรจะใช้ความอดทน รักษาสมาธิ แล้วยืนอยู่กับหลักการ ที่ถูกต้องเอาไว้ ผม ไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องการต่อสู้ทางการเมืองเรื่องการเคลื่อนไหวมวลชนเรื่องการชุมนุมเดินขบวนเนี่ยผมไม่มีนะครับ ตอนเหตุการณ์พฤษภาสามห้าเนี่ยผมอยู่ที่นครศรีธรรมราชอายุสิบเจ็ดปีเรียนมห้า เขาชุมนุมต่อต้านเผด็จการกันผมก็ไปทุกคืนนะฮะ แต่ว่าก็ไปนั่งเพิ่มจำนวน ไม่ได้ไปขึ้นปราศัยไม่ได้รู้จักกับใครต่อใครเขาที่เป็นแกนนำเวทีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไปถึงสนามหน้าเมืองก็ตอนค่ำๆนั่งฟังอยู่อย่างนั้นนะครับใครพูดใครร้องเพลงใครเล่นดนตรีก็ว่ากันไปเสร็จแล้วเวทีเลิกก็เดินทางกลับ แต่สิบเก้ากันยาสี่เก้าเนี่ย ได้ทำให้ผมเนี่ย เข้ามาอยู่ในขบวนของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ของการแสดงความไม่เห็นด้วยและต่อต้านรัฐประหาร ผมมั่นใจว่าผมเข้ามาในสถานการณ์นี้พร้อมกับประชาชนจำนวนมาก แล้วเราต่างเรียนรู้จากสถานการณ์เหล่านั้นไปพร้อมๆกัน ผมไม่ใช่คนเดือนตุลาผมไม่ใช่คนเดือนพฤษภาแล้วครับ ผมมาจากรัฐประหารปีสี่เก้า เพียงแต่ว่าผมไม่ได้เกาะล้อรถถังมา ผมมาพร้อมๆกับคนที่เขาไม่เห็นด้วย ซึ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกทีทุกที แล้วหลังจากนั้น เราก็เดินทางกันมา เหลือเชื่อนะครับแป๊บเดียวอะครับผ่านไปสิบปี ผมยังจำวันเวลา แรกๆได้ดี ว่าเราอยู่กันกี่คนเราพูดอะไรกันบ้าง ผมยังจำบรรยากาศวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมปี ห้าสิบ ซึ่งนั่นเป็นครั้งแรกที่ผมขึ้นเวทีปราศัยในฐานะผู้ร่วม ในกลุ่มต้านรัฐประหาร แล้วก็ยังจำอีกหลายบรรยากาศหลายเรื่องราว ตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนา ห้าสิบ เวทีแรกของผมเนี่ยนะครับ ผมก็เห็นพี่น้องมวลชน หลายคนซึ่งยังจำติดตาอยู่จนเดี๋ยวนี้นี่ เขาก็ไปปรากฏตัวอยู่ตรงนั้น แล้ว จนปัจจุบันเขาก็ยังปรากฏตัวอยู่ ในวิถีแห่งการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนี่เอง หลายคนเริ่มก่อนผมด้วยซ้ำไป มีกลุ่มคนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการมีกลุ่มแท็กซี่มีกลุ่มโน่นนั่นนี่ขออภัยเถอะครับ อาจจะเอ่ยชื่อกลุ่มกันได้ไม่หมดแต่ว่า ก่อนผมไปขึ้นเวทีครั้งแรกในนามของ พี ที วี เนี่ยมีกลุ่มเหล่านี้เขาเคลื่อนไหวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น รัฐประหาร สิบเก้า กันยายนเนี่ยมันไม่ได้สร้างแต่ระบอบเผด็จการขึ้นมาอย่างเดียวแล้วครับ มันได้สร้างประชาชนกลุ่มผู้รักประชาธิปไตยขึ้นมาด้วย แล้ว คณะรัฐประหารปี สี่เก้า เนี่ยหมดบทบาทไปแล้วหมดอำนาจไปแล้ว ถูกทำให้เป็นสิ่งชำรุดทางประวัติศาสตร์ด้วยคำว่าเสียของไปแล้ว แต่ประชาชนที่ ยืนหยัดต่อสู้เนี่ย ยังไม่ไปไหนนะครับ แน่นอนครับ ตลอดสิบปีที่ผ่านมามันมีความสูญเสีย มันมีการบาดเจ็บล้มตายมันมีการสูญสิ้นอิสรภาพ มีคนล้มหายตายจาก แต่ว่า แนวทางและอุดมการณ์การต่อสู้เนี่ยมันยังอยู่ คณะรัฐประหารชุดปัจจุบันบอกว่าชุดที่แล้วเนี่ยเสียของ แต่ผมเชื่อว่าในขบวนการประชาธิปไตยเนี่ย เราไม่มีความรู้สึกว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมามันเสียของหรอกครับ เพราะ เราพูดและเรายอมรับกันมาตลอด ว่าการเดินหน้าสู่ประชาธิปไตยในประเทศไทยนี่มันคือการเดินทางไกล ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เดินได้มาไกลมากกว่าประชาชนทุกกลุ่มเคยเดินได้มาแล้ว แต่ทางข้างหน้าก็ยังอีกไกลครับ จะไกลถึงขนาดอีกสิบปีหรือเปล่าผมไม่ทราบ แต่ว่า มันยังต้องทุ่มเทมันยังต้องใช้ความมุ่งมั่นกันอีกมาก ผมไม่ทราบว่ารัฐประหารครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าและผมเชื่อว่าไม่มีใครกล้าฟันธงนะ คือหลังจากเกิดปีสี่เก้ามาเนี่ย อะไรมันก็เกิดขึ้นได้แล้ว ยิ่งเกิดยี่สิบเจ็ดพฤษภาอ่ายี่สิบสองพฤษภาปีห้าเจ็ดเนี่ยนะฮะ มัน คาดเดายากมากนะครับ ว่าการเมืองไทยสุดท้ายเนี่ย มันจะจบยังไง แต่ส่วนที่ ยังมั่นใจได้ก็คือว่า สถานีสุดท้ายคือสถานีประชาธิปไตยแน่ๆ คือการที่ เราใช้อำนาจพิเศษ การที่เราใช้กระบวนการคณะรัฐประหาร มาสร้างรูปแบบการปกครองมากำหนดกติกาสูงสุด มากำหนดยุทธศาสตร์ของประเทศยาวนานไปตั้งยี่สิบปีเนี่ยนะครับ เรื่องเหล่านี้เนี่ยนอกจาก มันขัดกับกระแสหลักของโลกแล้วเนี่ยมันยังสวนทางกับพัฒนาการทางการเมืองของประชาชนด้วย ไม่มีอำนาจใดยืนยงอยู่ได้ ตลอดไปตลอดกาล ด้วยการขัดกระแสหลักของโลกและสวนทางกับพัฒนาการทางการเมืองของประชาชน ผมไม่เชื่อ เพราะฉะนั้น วันหนึ่งเนี่ยนะครับ สถานการณ์ทั้งหลายเนี่ย มันก็ จะมาถึงจุดที่ มีสภาพบังคับในตัว ให้ต้องกลับคืนสู่วิถีทางประชาธิปไตย ผมภาวนาว่าสภาพบังคับนั้นเนี่ย มันจะเป็นไปโดยสันติวิธี มันจะเป็นไปโดยที่ทุกฝ่าย เห็นตรงกันและยอมรับกันได้แม้ว่า ในโลกของความเป็นจริงถ้าหันไปมองหลายๆประเทศเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเรื่องยากมากๆก็ตามแต่ผมขอแสดงความมุ่งหวัง กระบวนการสันติวิธี เพื่อที่จะ นำพาประชาธิปไตยมาสู่ประเทศไทย และผมว่าเราช่วยกันได้นะ คำว่าสันติวิธีนี่มันไม่ใช่คำพูดที่ พูดเอาแต้มพูดเอาความชอบธรรม วาทกรรมทางการเมืองไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ทุกคนช่วยกันได้ เอาละวันนี้ มันเป็นวันที่สังคมไทยต้องการการพิสูจน์แล้วล่ะว่า รูปแบบการปกครองอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับมันแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่ามันจะพาเราไปสู่อนาคตด้วยกันได้หรือไม่ ต้องพิสูจน์แล้วเพราะว่า ร่างรัฐธรรมนูญผ่านประชามติมาแล้วนี่ครับ เราต้องใช้เวลาละ แต่ว่าการพิสูจน์ทราบเหล่านี้เนี่ยนะ เมื่อเห็นกันชัดๆแล้วต้องยอมรับกันได้นะ แล้วก็ กระบวนการทั้งหลายเนี่ยผมก็หวังว่า มันจะไม่นำไปสู่การรัฐประหารอีกรอบหนึ่ง เราดูนะครับช่องว่างมันห่างลงแล้วนะ แต่ก่อนนี่เขาบอก สิบสี่ สิบห้า ปีครั้งนะครับ นี่สิบปีสองครั้งแล้วอ่ะ แล้วไอ้ข้างหน้าเนี่ยนะ ถ้าหากว่า ไม่ช่วยกัน ไม่ยอมรับและพยายามทำความเข้าใจกันให้ดีเนี่ย มันอาจจะถี่กว่านี้ก็ได้ ผมขอเป็นกำลังใจนะครับให้ทุกคนทุกท่าน ที่ยืนหยัดหลักการประชาธิปไตยแล้วก็ต่อสู้ด้วยกันมา ประชาชนสง่างามมากๆนะครับในความคิดของผมเนี่ย แล้วผมก็ยืนยันมาตลอดว่าภารกิจในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นวีรบุรุษวีรสตรีอะไรมาจากไหนล่ะครับเป็นคนธรรมดาธรรมดานี่แหละ คนเดินดินกินข้าวแกงทั่วไปเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านก็เป็นนักสู้เพื่อประชาธิปไตยด้วยกันได้ ขอให้มี ความเชื่อมั่นในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ขอให้ยืนยันหลักการความเท่าเทียม ความเสมอภาค เท่านี้ครับ ก็ไปได้แล้ว แน่นอนนะฮะบทบาทอาจจะแตกต่างละบางคนอาจจะมีเหตุผลความจำเป็นมีความถนัดไม่ถนัดมีข้อจำกัดที่จะ ออกมาเดินไม่ได้ออกจะต้องอยู่ข้างใน มาอยู่ข้างหน้าไม่ได้ต้องอยู่ข้างหลังอะไรต่างๆก็ตามอ่ะ แต่ทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยมันคือองค์ประกอบสำคัญทั้งสิ้นนะครับ สำหรับคำว่าการเดินหน้าไปสู่ประชาธิปไตย ผมเนี่ย เริ่มต้นมาโดยความที่ ไม่รู้เลยนะครับว่าเขาสู้กันยังไง ผมอ่านประวัติศาสตร์อ่านเรื่องราวการต่อสู้ทางการเมืองของหลายๆประเทศหลายๆขบวนการเนี่ยนะ บรรดาแกนนำทั้งหลายเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าโอ้โหมีอุดมการณ์แรงกล้ามาแต่อ้อนแต่ออกมีความยิ่งใหญ่ทางจิตสำนึกการเมืองมาแต่เล็กแต่น้อย ผมก็ชื่นชมนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ยฮะ ผมเกิดมาเป็นเด็กบ้านนอกธรรมดาที่สนใจการเมือง เข้ามากรุงเทพก็กัดฟันทำมาหากินด้วยอาชีพสุจริตส่งเสียตัวเองเรียน แล้วก็ประกอบอาชีพเป็นนักพูดนักบรรยายนักจัดรายการโทรทัศน์เรื่อยมา ผมสนใจการเมืองผมก็ลงสมัครเลือกตั้งการเมืองของผมไม่ซับซ้อนเลยฮะ อยากเป็นผู้แทนราษฎรก็สมัครเลือกตั้งถ้าชนะก็ทำหน้าที่ไม่ชนะก็พิสูจน์ตัวเองต่อไป ผมก็มาของผมแบบนี้ แต่ว่า สถานการณ์ตลอดสิบปีที่ผ่านมานี่แหละครับ มันทำให้ผมมาเป็นแบบปัจจุบัน แล้วมันทำให้ประชาชนจำนวนหลายล้านคน ตื่นขึ้นจากการเป็นประชาชนธรรมดา มาเป็นประชาชนผู้ต้องยืนยันว่า อำนาจสูงสุดเป็นของพวกเราทุกคนเท่าๆกัน สถานการณ์สร้างวีรบุรุษเนี่ย เป็นสำนวนที่เขา พูดกันมาตลอดนะครับ แต่สำหรับ ประเทศไทยเนี่ย ผมคิดว่าสถานการณ์เนี่ยสร้างประชาชน จนวันนี้เนี่ยนะครับ ผู้คนตามบ้านร้านตลาด ชาวบ้านทั่วๆไปเนี่ย สามารถที่จะนั่งถกอภิปรายกันเรื่องการเมืองเรื่องหลักการประชาธิปไตยเนี่ย ได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจอ่ะ เปิดวงเล็บนิดเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือ ท่านอย่าไปกดดันตัวเองนะครับ อย่าใจร้อน แล้วการเดินไปสู่ประชาธิปไตยเนี่ย มันต้องสามารถจะแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างได้ ยิ่งมีคนเห็นด้วย กับหลักการประชาธิปไตยมากเท่าไหร่ เส้นชัยที่เราจะเดินไปถึงมันก็จะใกล้เข้ามาเท่านั้นนะครับ และอย่าไป มีความรู้สึกว่า ภาระหน้าที่ในการสร้างประชาธิปไตยเป็นเรื่องของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเช่น พวกเราเป็นคนเสื้อแดง และเรายืนยันหลักการประชาธิปไตยต่อต้านรัฐประหารมาตลอด แล้วเราก็ไปมีความรู้สึกว่าถ้าเรื่องประชาธิปไตยต้องเป็นเสื้อแดงเท่านั้นถ้าไม่ได้เป็นเสื้อแดงแสดงว่าไม่ใช่นักประชาธิปไตยนี่ ไม่ใช่นะครับ ภาระหน้าที่ในการสร้างประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นของประชาชนทุกคนจะเสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้อเขียวเสื้อขาวเสื้ออะไรก็ตามเนี่ย พื้นฐานแท้จริงคือเป็นประชาชนครับเพราะฉะนั้นทุกคนมีหน้าที่ เรา ไม่ใช่เจ้าของเวทีครับ เวทีนี้เป็นของคนทุกคน เพียงแต่ว่าณวันนี้เรายืนอยู่บนเวทีนี้แล้วเราไม่คิดจะลงกลับไปเราไม่คิดจะเปลี่ยนใจ แต่ในระหว่างนี้ในระหว่างที่ เรายังต้องคงติดตามสถานการณ์ด้วยความอดทนด้วยสมาธินี่นะ การยื่นมือออกไปเชิญชวน ผู้คนทั้งหลาย ให้เขาเข้าใจข้อเท็จจริง ให้เขาเข้าใจหลักการที่ถูกต้อง ผมว่าก็เป็นเรื่องสำคัญ เราไม่ได้ เดินทางกันมาสิบปี เพื่อให้ประเทศนี้มีคนใส่เสื้อแดงทุกคนนะครับ แต่เราเดินทางกันมาสิบปีเนี่ย เพื่อให้ประเทศนี้ อำนาจอธิปไตยเป็นของคนทุกคนเท่าเทียมกัน เราอยู่ภายใต้หลักกติกาที่เป็นสากลเหมือนเหมือนกัน และแน่นอนนะ ไม่มีทางที่เราจะคิดเหมือนกันทุกอย่างหรอกครับ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย คนใส่เสื้อสีแดงบอกว่าเป็นคนเสื้อแดงก็ยังคิดไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นจุดร่วมสำคัญก็คือหลักการประชาธิปไตยนี่แหละครับ ผมก็หวังใจนะครับว่าสิบปีเนี่ย ประสบการณ์ สถานการณ์ แล้วก็กระบวนการทั้งหลายเนี่ย จะเคี่ยวกรำให้ พี่น้อง ที่เคย เคลื่อนไหวเคยร่วมกันต่อสู้เนี่ยนะฮะ ตกผลึก ทางการเมือง แล้วก็มีความเชื่อมั่นว่า เดินต่อไปทุกวัน วันหนึ่งมันจะถึงได้ ผมย้ำอีกทีนะครับ นี่คือการเดินทางไกล และสิบปีที่ผ่านมา ไม่ใช่เป็นเรื่องศูนย์เปล่า หรือไม่ได้อะไร มันมีวิธีชี้วัดง่ายๆสำรวจตัวเองสิครับ สิบเก้ากันยายนสี่เก้า ท่านอยู่ตรงไหนของสถานการณ์ทางการเมืองความเข้าใจของท่านต่อสถานการณ์นี้เป็นยังไง สิบเก้ากันยายนห้าเก้า ตัวท่านเปลี่ยนแปลงมาหรือเปล่า ท่านเข้าใจอะไรมากขึ้นใช่ไหมเห็นอะไรมากขึ้นใช่ไหม มีส่วนร่วมกับมันมากขึ้นใช่ไหม นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ เราเดินมาข้างหน้าด้วยกัน ผมขอคารวะต่อ ดวงวิญญาณของ ประชาชนที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยทุกคนทุกท่านนะครับ และผมขอแสดงความชื่นชมต่อผู้เสียสละทุกคน ต่อประชาชนคนเล็กคนน้อยที่ กล้าหาญ ท่านยิ่งใหญ่เหลือเกินในความรู้สึกและความทรงจำของผม แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ ทุกท่านสู้ต่อไปนะครับ เรายังคงมีกันและกันอยู่ ผมมั่นใจว่าผมยังมีพวกท่าน และขอให้ท่านได้โปรดมั่นใจเถอะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ท่านยังมีผม ท่านยังมีพี่มีน้องอีกหลายต่อหลายคนนัก ที่ยังคอยห่วงใยและเคียงข้างกัน คืนนี้เมื่อสิบปีก่อน ผมแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะ เพราะว่า ติดตาม ความเคลื่อนไหวติดตามสถานการณ์ทั้งคืน แต่คืนนี้ของปีนี้ ผมจะนั่งอ่านหนังสือนั่งดูข้อมูลต่างๆและผมก็จะเข้านอน และผมก็จะหลับฝันดี ว่า ในที่สุด สิ่งที่เราเชื่อมั่นมันก็จะเกิดขึ้น ในที่สุด การรัฐประหารก็จะหมดไปเพราะมีประชาธิปไตย เข้ามายืนแทนที่อย่างแข็งแรง ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ